พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จไปยังภูเขามะกอกเทศ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น พระองค์เสด็จไปในพระวิหารอีก ประชาชนเข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ประทับนั่งแล้วทรงเริ่มสั่งสอน บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีนำหญิงคนหนึ่งมา หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี เขาให้นางยืนตรงกลางแล้วทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี ในธรรมบัญญัติโมเสสสั่งเราให้ทุ่มหินหญิงประเภทนี้จนตาย ส่วนท่านจะว่าอย่างไร เขาถามพระองค์เช่นนี้เพื่อทดลองพระองค์ หวังจะหาเหตุปรักปรำพระองค์ แต่พระเยซูเจ้าทรงก้มลงเอานิ้วพระหัตถ์ขีดเขียนที่พื้นดิน เมื่อคนเหล่านั้นยังทูลถามย้ำอยู่อีก พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ท่านผู้ใดไม่มีบาปจงเอาหินทุ่มนางเป็นคนแรกเถิด แล้วทรงก้มลงขีดเขียนบนพื้นดินต่อไป เมื่อคนเหล่านั้นได้ฟังดังนี้ก็ค่อยๆทยอยออกไปทีละคน เริ่มจากคนอาวุโส จนเหลือแต่พระเยซูเจ้าอยู่ตามลำพังกับหญิงคนนั้น ซึ่งยังคงยืนอยู่ที่เดิม พระเยซูเจ้าทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสกับนางว่า นางเอ๋ยพวกนั้นไปไหนหมด ไม่มีใครลงโทษท่านเลยหรือ หญิงคนนั้นทูลตอบว่า ไม่มีใครเลยพระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราก็ไม่ลงโทษท่านด้วย ไปเถิดและตั้งแต่นี้ไปอย่าทำบาปอีก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้า
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องเราก็มาถึงช่วงสุดท้าย ในเทศกาลมหาพรต ซึ่งในเทศกาลมหาพรตนี้ก็บอกเราอยู่แล้วว่าเราต้องถือพรต เราต้องเคร่งครัดกับตัวเองนะเราจะไม่ปล่อยตัวตามกิเลสตัณหาหรือว่าตามความโน้มนำ ของชีวิตฝ่ายโลกนี้ของเรา เราจะให้ความสนใจ กับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเป็นพิเศษในเทศกาลมหาพรตนี้ พระวาจาของพระเป็นเจ้าในสามอาทิตย์แรกของเทศกาลมหาพรตก็จะเน้น ให้เราพิจารณาดูตัวเราให้เบิ่งเจ้าของ ว่าเจ้าของนี่ มีข้อบกพร่อง มีข้อหยังบ่ดีแน่ อีหยังเฮาเฮ็ดบกพร่องแน่ หรือว่าบาปของเรานั่นแหละนะ พูดง่ายๆ แล้วเมื่อเราเห็นแล้วเราก็แก้ไขก็ปรับปรุงนะ แก้ไขได้เท่าที่เฮาเสียได้นะ ก็บ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บโหลดเป็นเทวดาโดดก็บ่แม่นนะ เฮาก็ค่อยๆนะ ส่วนในสองอาทิตย์นี้นะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่สี่แล้วก็อาทิตย์ที่ห้านี้ พระวาจาของพระพุทธเจ้าก็จะให้เรามองไปที่พระพุทธเจ้านะ ว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มองลูกๆของพระองค์อย่างไร มองดูเรานะ พระพุทธเจ้าเพิ่นมองเฮาแนวไหน เราเป็นอะไรสำหรับพระพุทธเจ้า และพระองค์มองเราอย่างไรนะ พระวาจา ในสองอาทิตย์นี้ก็จะพูดถึง อาทิตย์ที่แล้วก็พูดถึงในนิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าเรื่องลูกล้างผลาญหรือว่าบิดาผู้ใจดีว่า ก็สรุปเอาว่าพระเป็นเจ้ารัก นะ รักลูกๆของพระองค์ทุกๆคนนะ ทั้งลูกลูกๆที่ของพระองค์ที่เป็นคนดีนะ คนศรัทธาคนดีนะ พระเป็นเจ้าก็รักรักมากนะ และเวลาเดียวกัน พระองค์ก็รักลูกซึ่งไม่ดีด้วยนะ ลูกซึ่งเป็นคนบาปนะ ลูกล้างผลาญคนนั้น ไปผลาญทรัพย์สมบัติอย่างจนหมดนะ สิตายแล้วแล่นลบมา มาหาพ่อพ่อก็ฮักคือเก่านะ เพราะ เป็นลูกของพ่อเสมอนะ ไม่ว่าจะดีจะชั่วนะ เป็นลูก พระองค์มอง พระเป็นเจ้ามองเราเป็นลูกของพระองค์เสมอ และพระองค์รักลูกของพระองค์เสมอ และพระองค์ไม่สนใจนะ ว่าลูกของพระองค์ ทำผิดอะไรนะ ไม่ถามไม่สนใจนะ ในอาทิตย์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ไม่ใช่นิทานเปรียบเทียบนะ เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดกับพระเยซูเจ้า เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่พระวิหารนะ เทศสอน พวกฟาริสีนะ พวกธรรมจารย์ ซึ่งพวกนี้เป็นคนเคร่งครัดในธรรมบัญญัติตามกฎ กฎว่ายังไงพวกนี้ถือเคร่งครัดมาก และใครละเมิดกฎไม่ได้ ธรรมบัญญัติของโมเสสหรือว่ากฎของโมเสสนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนพวกนี้ ใครละเมิดถือว่าบาปนะ ถือว่าไม่ได้เรื่องนะ สมควรตายนะ คนที่ละเมิดกฎของโมเสส ธรรมบัญญัติของโมเสส แล้วก็เขามาหาพระเยซูเจ้านี้ก็พาผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย หญิงคนนี้ถูกจับได้ขณะล่วงประเวณี ทำผิดประเวณี ผิดทางเพศนั่นแหละนะ จับตายมาแต่ผู้หญิงผู้ชายบ่จับนะ จับมาแต่ผู้หญิงนะ มาหาพระเยซูเจ้า แล้วก็ตามกฎของโมเสสผู้หญิงคนนี้ต้องตายนะ จะต้องถูกประหารนะ โดยประชาชนนะ ตามทั่วไปเขาก็ถ้าผู้หญิงที่ผิดประเวณีนี้เขาก็จะจับมากลาง ลานนะ ทุกคนจะกำหินไว้นะ ถือหินนะ ผู้ละก้อนสองก้อนนะ แล้วก็จะทุ่มนะ ขว้างหินใส่ผู้หญิง ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะ เดี๋ยวก็เสร็จ <laughs> ตายทุ่มจนตายนะ บ่ตายบ่ยอมนะ ทุ่มจนตายนะ ตามบทกฎของโมเสสนะ แล้วก็เขานำหญิงคนนี้มาหาพระเยซูเจ้า เขาก็บอกนะ บอกพระเยซูเจ้าว่าอะไร พระอาจารย์ หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี จับได้ข้างหนังก็เขานั่นล่ะ ผิดอีหลี เป็นบาปอีหลีหมอ นางอีนางนี่นะ แล้วก็บอกว่าในธรรมบัญญัติของโมเสสสั่งเราให้ทุ่มหินหญิงประเภทนี้จนตาย แล้วก็ถามพระเยซูเจ้าว่า ส่วนท่านจะว่าอย่างไร พระเยซูเจ้าสิว่าอย่างไร แทนที่จะไปทุ่ม เอาไปทุ่มเองกับบอนะ มาถามพระเยซูเจ้านะ เพื่อจะจับผิดพระเยซูเจ้า เพื่อจะหาทางจับกุมพระเยซูเจ้านะ พูดง่ายๆ ถ้าพระเยซูเจ้าบอกว่าไม่ต้องทุ่มนะ เขาก็จะบอกว่าพระเยซูเจ้าทรยศนะ หรือว่าเป็นปฏิปักษ์กับบทบัญญัติของโมเสส พระเยซูเจ้าก็ตั้งตนเป็นศัตรูกับโมเสส ธรรมบัญญัติของโมเสส พระเยซูเจ้าเสร็จ บ่เหลือ ถ้าพระเยซูเจ้าว่าทุ่มรอดนะ ทุ่มให้ตายนะ พระเยซูเจ้าก็จะเป็นคนที่โหดนะ อาจารย์นี่ยังนะ โหดเหี้ยมนะ ก็ ก็จะถูกเหมือนกัน โดนนะ พระเยซูเจ้าตอบทั้งหลายเสร็จมัดนะ เขาคิดอย่างนั้นนะ แล้วพระเยซูเจ้าทำอะไรนะ พระเยซูเจ้าก้มลงเขียน เขียนจากอย่างพี่บ้าพี่บอของเรานะ เขียนที่พื้นนะ เขาก็ถามอยู่หันละนะ เอาจังไหนเดี๋ยวนี้นะ พระองค์จะว่ายังไง ถามสอยหันนะ ถามย้ำแล้วย้ำอีกนะ สุดท้ายพระเยซูเจ้าก็เงยพระพักตร์ขึ้น เราเงยหน้าขึ้น เราก็เลยบอกว่า เอาถามหลายหลาย พระเยซูเจ้าเลยเงยหน้าขึ้นบอกว่า เอาผู้ใดบ่มีบาปเอาก้อนหมู่นะ เอาขี้หินทุ่มก้อนหมู่โลด ผู้ใดบ่มีบาป เอา เอาผู้ใดบ่มีบาปนั่งอยู่นี่นะ เอา เอานะ ทุ่มเล่าก่อน ขายตายโลดนะ ผู้ใดคิดว่าเจ้าของบ่มีบาปนะ เอาก้อนหมู่เลย ทุ่มหิน ฟาดหินใส่เล่าก้อนหมู่โลด แล้วพระเจ้าก็ก้มต่อนะ บ่เงยหน้านะ ก้มพระพักตร์ลงเขียนต่อนะ พระวรสารบอกว่าเมื่อคนเหล่านั้นได้ฟังดังนี้ก็ค่อยๆทยอยออกไปทีละคน เริ่มจากคนอาวุโส ออกไปเลยบ่ บ่ บ่มีไผเอาก่อน จนเหลือแต่พระเยซูเจ้าอยู่ตามลำพังกับหญิงคนนั้น เหลือพระเยซูเจ้าอยู่สองคนกับอีนางนะ อีนางคนบาปนะ ถูกจับได้นะ พระเยซูเจ้าก็เงย เงย เงยหน้าไปเทื่อที่สอง และพูดกับผู้หญิงคนนั้นว่า นางเอ๋ย พวกนั้นไปไหนกันหมด ไปใส่หมดละบาทนี่นะ พวกถือก้อนหินหึมหึมหึมสิฆ่าหมู่ตายนะ ไปใส่บาทนี่นะ ไม่มีใครลงโทษท่านเลยหรือ ไม่มีใครขว้างก้อนหินใส่นางเลยหรือนะ ไม่มีใครเลยบาทนะ หญิงคนนั้นทูลตอบว่า ไม่มีใครเลยพระเจ้าค่ะ บ่มีเห็นพ่อคนนะ พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราก็ไม่ลงโทษท่านด้วย พระเยซูเจ้าก็บ่ บ่ บ่ บ่ลงโทษนะ แล้วก็บอกกับหญิงนั้นว่าตั้งแต่นี้ไปอย่าทำบาปอีก อย่าสุไปผิดประเวณีอีกเด้อละนั่งนะ ไปโตนะ อย่าสุไปเฮ็ดบาปอีกนะ พระเยซูเจ้าบอก ในเรื่องที่เกิดขึ้นในพระวรสารวันนี้ก็มีหลายอย่างนะ ที่เราควรจะคิด ควรจะไตร่ตรอง ควรจะรำพึง ก็คุณพ่อก็เสนอไปสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะ มันสิยาว <laughs> อย่างที่หนึ่ง ในบรรดาทุกคนที่อยู่ในที่นั้น ต่อหน้าหญิงคนนั้น ซึ่งทำบาปจริงๆนะ ทำผิดจริงๆ มีแต่คนอยากให้อีนางนี่ตายนะ ทุกคนอยากให้คนผู้หญิงคนนี้ตาย เพราะว่าเขาหญิงคนนี้เป็นคนบาป ทำบาป จับได้จริงๆนะ เมื่อนั้นหึมหึมสิ มีแต่เสียอีนางนี่ตายนะ ถือก้อนหินเตรียมจะฆ่าอย่างเดียวนะ มีพระเยซูเจ้าเท่านั้น มีพระเยซูเจ้าคนเดียว อยากให้อีนางนี่รอด และก็จะ และก็จะช่วยผู้หญิงคนนี้ให้รอด ให้รอดตาย มีพระเยซูเจ้าคนเดียว มุนันมีแต่สิฆ่าให้ตายหมดนะ มีพระเยซูเจ้าคนเดียวที่จะช่วยหญิงคนบาปคนนี้ให้รอด และพระองค์ก็ช่วยผู้หญิงคนนี้รอดจริงๆนะ ใช้ทุกวิถีทางเพื่อช่วยผู้หญิงคนนี้ให้รอด อันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นถึงความรักของพระเยซูเจ้าซึ่งมีต่อหญิงคนนี้ และความรักของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งมีต่อคนบาป ต่อมนุษยชาติที่เป็นคนบาป เพราะฉะนั้นพระผู้เป็นเจ้าหาทางช่วยเราเสมอ พระองค์ไม่ได้ต้องการว่าให้คนบาปต้องตาย พระองค์ต้องการให้คนบาปได้รอด อันนี้เราต้องจำใส่ใจไว้ เราเป็นคนบาปนะ พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราต้องตกนรกนะ ไม่มีนะ พระเยซูเจ้าหาทุกวิถีทางที่จะช่วยเราให้ได้รับชีวิตนิรันดร ให้ได้เข้าสู่สวรรค์ เอาพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นทำไมในเทศกาลมาพวกนี้จึงต้องรำพึงถึงพระทรมาน ถึงไม้กางเขน เพราะว่าพระเยซูเจ้ายอมทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมทำทุกอย่าง ยอมทุกข์ทรมาน ยอมถูกเฆี่ยน ถูกตี ถูกทรมาน ถูกสบประมาท ถูกถมน้ำลายรด ยอมตายแขนอ่อนตอนตายบนไม้กางเขน เพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น คือต้องการให้ ทุกๆคนได้รอดพ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเห็นจากนิทานจากพระวรสารเรื่องนี้ว่ามีพระเยซูเจ้าคนเดียวนะที่ต้องการช่วยผู้หญิงคนนี้ให้รอด เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องบอกเรานะว่าในมหาพจน์นี้ว่า พระเยซูเจ้าต้องการให้ลูกๆของพระองค์รอดนะไม่ได้ต้องการให้ลูกๆของพระองค์ตกนรกนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าพระเป็นเจ้าสิเอาแต่คนดีไปสวรรค์คนคนชั่วเนี่ยถีบลงนรกตึบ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 บ่แม่นนะพระองค์จะช่วยนะ ประการต่อมา ในเรื่องในพระวรสารนี้บอกกับเราว่าทุกคนมีบาป เห็นอยู่บอกพระเยซูเจ้าบอกว่า ผู้ใดบ่มีบาปเอาเอาเอาก้อนหินทุ่มนั่งเป็นคนเป็นคนแรกลองเบิ่งเอาเอาโลดผู้ใดว่าเจ้าของบ่มีบาป หนีหมด แสดงว่าทุกคนรู้ ว่าตัวเองมีบาปรู้ว่าตัวเองไม่สมบูรณ์ รู้ว่าตัวเองมีข้อบกพร่อง เพราะฉะนั้นก็บอกกับเราทุกๆคนด้วยในวันนี้ว่าเราทุกคนเป็นคนบาป ปัญญาผู้อื่นเฮ็ดบาปคืออยากให้เขาตายแท้ คือสิลากเขาลงนรกแท้ มันจะของเด้ เจ้าของเฮ็ดบาปเด้ มิดนะ ทำไมเราถึงเป็นอย่างนั้น ยามคนอื่นเฮ็ดบาปก็อยากให้เขาตายอยากให้เขาตกนรก ก็ต่อยนะเฮ้ยเฮ้ย แขวใส่เขานะ ยามเจ้าของเฮ็ดบาปเด้ อ่าเสย เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นใจกันนะ เราคนบาปด้วยกัน ต้องเห็นอกเห็นใจต้องช่วยเหลือกันอ้าวอันนี้ประการที่สองนะเราก็ไปคิดไปลองดูต่อไป ประการที่สามนะที่ เราได้ยินจากพระวรสารวันนี้ก็คือว่า พระเยซูเจ้าบอกกับหญิงคนนี้นะถาม เอาบ่มีไผลงโทษเจ้าเลยบ่นะ ไม่มีใครเอาหินทุ่มเจ้าเลยหรือ บอกว่าไม่มีพระเจ้าค่ะเขาหนีฮะเขาหนีเหมือนแต่พวกขี้บาปทั้งหลายเจ้าอินโตโมนะ แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าเราก็ไม่ลงโทษท่านด้วย พระเยซูเจ้าไม่ลงโทษด้วยนะ เราก็บ่ลงโทษเลย ก็แสดงว่า บาปในอดีตของนางที่นางทำมาแล้วนั้นพระพระเยซูเจ้าไม่ถือสาไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่ลงโทษ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องบ่งบอกว่าพระองค์ไม่สนใจอดีตของลูกของพระองค์นะพระองค์บ่สนใจบาปของเจ้าดอกนะ พระเจ้าเคยเหตุผ่านมา เราคิดว่าโอ้ยอร่อยเป็นบาปก็จะตายแล้วก็จะตกนรก ไม่ใช่นะพระเจ้าไม่สนใจนะพระเจ้าพระองค์ไม่สนใจ บาปของลูกของพระองค์มันเป็นอดีตนะบาปมันเฮ็ดไปแล้ว มันนำลบไปแก้ไขบ่ได้ดอก แต่ว่ามันฆ่าคนไปแล้วเฮ็ดจังไดสิลบไปบ่ฆ่ามันเป็นไปบ่ได้มันฆ่าไปแล้วนะ มันด่าไปแล้ว มันเกิดมันเป็นอดีตไปแล้ว ไม่มีใครไม่มีใครกลับไปแก้ไขได้ พระเจ้าบอกว่าอย่างไร บอกไปนะแปลว่ามองไปข้างหน้าพุ่น มองไปข้างหน้าไปมืออื่นมือฮื้อพุ่น แล้วแต่นี้ไปอย่าทำบาปอีก ในอนาคตเราก็พยายามแก้ไขอย่าทำบาปอีก พยายามเอาชนะบาปของเรานั่นแหละ แต่สิบ่ได้ดอกนะ แต่ว่าก็ให้พยายามนะ อ่า อย่าทำบาปอีกก็แล้วกัน อันนี้มีสามอย่างที่หลวงพ่อพูดถึง โดยอาศัยพระวรสารวันนี้ก็คือ พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้เรารอด ช่วยเราให้รอดพ้นนะ เหมือนกับที่ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าเป็นคนเดียวนะ ที่ไม่ต้องการให้ผู้หญิงคนนี้ตายนะ ทุกคนอยากให้ตายหมด <laughs> มีพระเยซูเจ้าคนเดียวที่ไม่ต้องการให้ผู้หญิงคนนี้ตาย พระเป็นเจ้าก็ไม่ต้องการให้เราตายนะ หรือว่าให้เราตกนรกนั่นเอง ประการที่สองนะ ก็คือว่าทุกคนเป็นคนบาปนะ คนอื่นก็ทำบาปได้ เราก็ทำบาปได้ แล้วทำไมเราไม่อยากไม่ช่วยกันนะ ทำไมบาปคนอื่นเราจะอืมอืมอืมนะสิใส่เขานะ แล้วบาปของเราล่ะนะ ก็เราต้องเห็นอกเห็นใจกันนะ และประการสุดท้ายที่เราได้ยินได้ฟังในพระวรสารนี้คือให้มองไปข้างหน้านะ เราจะเป็นเพราะเสียใจจะได้อดีตนะ ความผิดพลาดของเรา ความบกพร่องของเรามากจนเกินไป พระผู้เป็นเจ้าบ่สนใจดอกนะ พระองค์ไม่ลงโทษหญิงคนนั้น ก็แสดงว่าพระองค์ไม่สนใจอดีตของนางนะ แต่ให้นางไปข้างหน้านะ ก้าว พระองค์บอกว่าไปเถิดนะ แปลว่าให้ไปข้างหน้านะ และแต่นี้ไปอย่าทำบาปอีก ให้ตั้งใจให้ปรับปรุงนะ ตั้งใจที่จะไม่ทำบาปเช่นเดิมอีกนะ เอาละขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรครับ